นี่คือเครื่องมืออันหนึ่งที่เราสามารถที่จะไปเจอกันวันออนวันแบบนี้ เปิดใจคุยกัน คุณเชื่อเถอะ นะ ออนไลน์ทำให้เราได้คนแต่การสร้างผู้นำเนี่ย ยังไงก็ต้องออฟไลน์ ยังไงก็ต้องออฟไลน์เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเครื่องมืออันนี้ คุณหมอไม่ได้มาสอนให้พวกเราสปอนเซอร์แต่กำลังจะสอนวิธีการใช้แฟ้มอันนี้ ไปในทิศทางเดียวกัน อย่ากังวลใจในช่วงใหม่ๆที่คุณจะใช้แฟ้มนะมันอาจจะมี เขาเรียกว่าผิดผิดถูกถูกพูดผิดพูดถูกข้ามไปอย่ากังวลใจนะให้พูด follow ตามแฟ้มนี้ง่ายๆแค่นั้นเอง ทีนี้สำคัญที่สุด สำคัญสุดๆแฟ้มนี้จะใช้ตอนไหน นะคุณหมอถามพวกเราอย่างนี้เวลาพวกเราจะสปอนเซอร์ พวกเราต้องหารายชื่อก่อนใช่ไหม คุยเรื่องของเขาไม่ใช่คุยเรื่องของคุณโอ้ยตอนนี้พี่สบายค่ะ มาบอกอะไร คุยเรื่องของเขาอย่าคุยเรื่องของคุณ นะคือตอนนี้ พี่อย่างงู้นอย่างนี้อะไรคุยเรื่องของเขา นะแล้วก็ อันนี้ Indeem Project อันนี้ มันจะไป แก้ไปตอบโจทย์ไปเติมเต็มอะไรในสิ่งที่เขาต้องการเขาสนใจ เขาสนใจอะไรก็ตามอินดีมให้ได้ไหม เขาสนใจเรื่องอิสรภาพอินดีมให้ได้ไหม เขาสนใจเรื่องสุขภาพอินดีมให้ได้ไหม เขาสนใจเรื่องความสุขความสำเร็จอินดีมให้ได้ไหม เช่นพอคุณบอกว่า พอคุยกันรู้แล้วนะรู้ความต้องการของเขานะ แล้ววันนี้เราบอกว่าแล้ววันนี้เราจะมาคุยข้อมูลเรื่องโปรเจกต์นี้ที่สำคัญ ข้อมูลสำคัญของโปรเจกต์นี้พี่เคยได้ยิน Indeem Project ไหม พอเขาบอกว่าเป็นยังไงนะมันเป็นโปรเจกต์ที่สามารถตอบโจทย์ความสำเร็จ ของคนเราทุกๆอย่างที่เราต้องการ ดูถามพี่หน่อย ก่อนจะไปสไลด์ต่อไปนะ ผมถามพี่หน่อยพี่ถ้าพูดถึงความสำเร็จในชีวิตพี่นะพี่นึกถึงอะไรบ้าง เดี๋ยวครับก็มันก็จะตอบมันก็อยู่ในสามวงนี้แหละ เงินก็อยู่ในอิสรภาพนี้ใช่ไหม สุขภาพก็อยู่ในอิสรภาพนี้ใช่ไหม เวลาก็อยู่ในอิสรภาพนี้ใช่ไหม เห็นหรือยังนะ ถ้ามี พอเราถามเนี้ย ก่อนที่จะเปิดนะถ้านึกถึงคำว่าความสำเร็จนะพี่นึกถึงอะไรบ้าง เราก็จะพูดถึงด้านนี้ไงฮะ เนี่ยเราใช้คำถามเนี้ย พอทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะ คุณเชื่อเถอะ นะ น้อยรายที่จะปฏิเสธคุณ เขาปฏิเสธเขาแค่ปฏิเสธความกังวลใจของเขาเฉยๆเขาไม่ได้ปฏิเสธคุณนะจำไว้ นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะ ชีวิตเขาต้องการอะไรหรือความสำเร็จหน้าตาเขาเป็นยังไง นะแล้วเราก็คุยเรื่องสไลด์แรกใช่ไหมว่า โอ้ใช่เลยพี่เนาะถ้าเกิดชีวิตเรามีอิสรภาพแบบนั้นเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยนะคือ หนูก็ไม่ต่างจากพี่ค่ะก็คือมองหาเรื่องนี้ตอนนี้หนูโชคดีมากที่มาเจอโปรเจกต์นี้ Indie Project นะแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะ สิ่งที่หนูชอบมากๆนะวิสัยทัศน์ของสุภาพบุรุษท่านนี้เวลาเรียกคุณก้องเนี่ยนะให้เกียรติคุณก้องหน่อยโดยใช้คำว่าสุภาพบุรุษท่านนี้ นะ ไม่ทราบว่าพี่ คือเราต้องคุยแล้วเขารู้สึกโอเคอะนึกภาพไหมฮะ ไม่ทราบว่าพี่เคยได้ยินชื่อของคุณก้องหรือว่าคุณ อัครรัตน์นิติพลพี่เคยได้ยินชื่อท่านนี้ไหมคะ คือคนที่ทำรายการอายุน้อยร้อยล้านอ๋อเหรออุยถ้าอ๋อนี่เข้าทางเลยคุณขา คือถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าอ๋อไม่รู้จักเลยไม่เป็นไรค่ะวันนี้พี่ได้รู้จักแล้ว นะดีเลยค่ะพี่ที่ไม่รู้จักนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่โชคดีมากๆที่ได้รู้จักสุภาพบุรุษท่านนี้ ถามว่าทำไมหนูถึงบอกว่าโชคดี นี่คือสองบรรทัดที่หนูเห็นแล้วเนี่ยคือหนูนึกถึงทุกคนทุกคนเลยเพราะว่าท่านบอกว่าท่านเชื่อว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้เพราะเมื่อก่อนหนูไม่เคยคิดว่าหนูจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ แต่พอมาเจอโปรเจกต์นี้เจอวิสัยทัศน์ของสุภาพบุรุษท่านนี้ วันนี้ ความสำเร็จจริงๆแล้วอ่ะ มันเกิดมาพร้อมกับมนุษย์จริงๆครับพี่ เราสามารถประสบความสำเร็จด้วยกัน แล้วคุณทำแล้วคุณประสบความสำเร็จหรือยังล่ะคุณได้เท่าไหร่ สมมติเราเพิ่งมา แต่หาแล้วก็ยังไม่ได้อ่ะ ทำไงคุณโอมช่วยหน่อย แนนนี่ขาช่วยหน่อยตอบไงดี อย่าไปโกหกนะ คุณได้เท่าไหร่แล้วอ่ะ มันไม่สำคัญว่าหนูกำลังจะได้เท่าไหร่พี่ แต่พี่และหนูสามารถได้หลักล้านที่นี่ภายในระยะเวลาสั้นๆ1ไม่เกิน2 ปีแบบนี้พี่ว่าโอไหม ฟังให้ดีนะ พี่และหนู ต้องพี่มาก่อน ไม่ใช่ว่าถ้าหนูได้ที่นี่แล้วมึงได้เท่าไหร่ก็ไปทางไหนก็ไปทางนั้นเลยเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู เข้าใจไหม เราต้องให้เขาเพราะเรามาให้เขาใช่หรือใช่ ถ้าพี่และหนู เราอะทีหลังนะ คนที่เป็นผู้นำที่ชาญฉลาดนะเวลาคุยกับดาวเช่นกัน แล้วถ้าเกิดน้องกับพี่เราประสบความสำเร็จไปด้วยกันเนี่ย คุณว่ามัน work ไหม ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งคุณลองคิดดูสิถ้าพี่ได้3 ล้านอ่ะก็เรื่องของพี่ไง ถ้าพี่โสดหนูก็แค่อยากจะเป็นเมียพี่เท่านั้นแหละจบ ง่ายดี ทางลัด พี่และหนู พี่และผม นะน้องและพี่ ต้องให้เขาก่อน อย่าลืมนะคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าเราสำคัญที่สุดเพราะเรากำลังจะมาให้เขา เคลียร์หรือเคลียร์ พอคุยเรื่องนี้เสร็จปุ๊บนะ โชคดีมากพี่อินดีมโปรเจกต์เนี่ยไม่ทราบว่าพี่รู้จักไอ สมมติว่าเขาอยู่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยนะ คือโชคดีมากๆอินดีมโปรเจกต์ เป็นทีมงานผู้บริหารคนรุ่นใหม่ที่มีไฟ พอคุณพูดคำว่ามีไฟคุณต้องมีไฟนิดนึงนะ เป็นคนผู้บริหารที่มีไฟอ่ะพี่ เป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์และมีไฟ เขาเรียกว่าคือ เราคือหนูสมมตินะสมมติพี่เคยเจอมาสัก 2-3 บริษัทเหมือนพี่คนนั้นเมื่อกี้นะเนี่ยเจอมาตั้งหลายอย่างแล้วเนี่ยเชื่อไหมพี่หนูกับพี่อะคล้ายๆกันเลยหนูก็เจอมา 2-3 บริษัทแต่ไม่เคยเจอ แบรนด์ไหนธุรกิจไหนที่เราสามารถเข้าถึงผู้บริหารได้แบบนี้เลยพี่ผู้บริหารเขาแบบ ใจโคตรๆเลยอ่ะพี่ ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ทำงานร่วมกับผู้บริหารคนรุ่นใหม่และเข้าถึงได้แล้วแบบคือเขาเรียกว่ายืนเคียงข้างความสำเร็จกับเราและทีมเนี่ยพี่ว่ามัน work ไหม work ไหม ไม่ใช่มาถามรู้จักคุณออมไหมรู้จักคุณแนนนี่ไหมคุณโจ้คุณคือมันไม่รู้ยากภายไหนนะ คือเราต้องพูด edify ให้เขาเห็นว่าคือเขาโชคดีมากที่มีโอกาสทำงานร่วมกับคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีวิสัยทัศน์ คุณต้อง edify จนประมาณว่าพอถึงหน้านี้ปุ๊บนะมันยกมือฉายไฟกูเอาแล้วกูเอาแล้วอะไรเงี้ย ไม่ใช่พูดไปแล้วก็ลอยๆไปอย่างเงี้ยแล้วพอมาถึงที่นี่นะนี่คือบริษัทเราพี่ บริษัทเราอยู่ตรงไหนตรงไหนคุณก็ว่าไปนะบริษัทเราก่อตั้งมาเมื่อปีไหนฮะ ในปี61นี่คือโรงงานเราเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง เรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองแล้วแหล่งวัตถุดิบที่บอกได้เลยว่าเป็นที่สุดของเมืองไทย นะเป็นแหล่งวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำแร่ และก็แหล่ง เขาเรียกว่าพืชไร่ที่เป็นข้าวเนี่ยเป็นที่เดียวแห่งเดียวนี่คือแหล่งวัตถุดิบเราบริษัทเราเนี่ยไม่ใช่ได้ ไม่ใช่มีแค่แหล่งวัตถุดิบที่ดีเยี่ยมนะแต่บริษัทเราเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเพื่อสังคม ยังช่วยเหลือเกษตรกร วันนี้ถ้าเกิดเราได้ร่วมงานกับบริษัทที่มีวิสัยทัศน์แบบนี้มีความพร้อมแบบนี้มีศักยภาพแบบนี้ พี่ว่ามันสุดยอดไหมและที่สำคัญที่สุดเป็นของคนไทย 100% พี่ คือเขาฟังแล้วเขามีความรู้สึกว่า มันโอเคมากอะแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะบริษัทเรานะเพิ่งเปิดมาได้2 ปี เป็น2 ปีที่กำลังเจริญเติบโต นะและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง เรามีหุ้นส่วนธุรกิจเราเนี่ยนี่คือทั้งหมดที่เป็นหุ้นส่วนของบริษัทเรา ไม่ว่าจะเป็นรายการอายุน้อยร้อยล้านนะ Workpoint ไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกอย่างคุณก็ edify อันนี้ ว่าอินดีมไม่ใช่แค่มีโรงงานผลิตไม่ใช่มีแค่ผู้บริหารแต่เรามี business partner ที่ strong แบบนี้ เขาจะได้เห็นว่าโอ้โหอินดีมบริษัทน้องใหม่ของไทยแลนด์เนี่ยนะแต่ว่ามี partner ที่แข็งแกร่งแบบนี้ อะไรในรายละเอียดคุณต้องอธิบายคุณก็ต้อง edify นะ แล้วเวลา edify หน้าไหนนะพวกเรา ขอให้คุณ ภาษาธุรกิจเขาเรียกว่า ให้ collect yes หรือ ให้เกิดการ เป็นพวกกันนะถ้าเรามีโอกาสทำงานร่วมกับบริษัทที่มี partner แบบนี้พี่ว่าโอเคไหม พี่ว่าดีไหมคะพี่ว่าเยี่ยมไหมคะคืออะไรก็ตามเก็บบวกไปเรื่อยๆนึกภาพไหมคะ เพราะว่าคุณกำลังสนทนากับเขา อย่าลืมนะคุณกำลังพูดกับเขา ต้องคุยกับเขาให้เขามีการโต้ตอบ ไม่ใช่คุณก็พร่ำไป อีนั่นก็หาวไป จบได้ยังพี่ เพราะคุณพูดเยอะไง ให้เขาพูดมากไง โอเคไหม แล้วนอกจากนั้นนะพี่กลุ่มผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียม ต้องเน้นคำว่าพรีเมียมนะ กลุ่มผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียม คุณภาพระดับพรีเมียมที่เข้ามาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้หลักๆเลยนะพี่เป็น Product หลักๆของอินดีมเนี่ยมี3กลุ่มหลักๆพี่มีกลุ่มสกินแคร์ นะ กลุ่มอาหารเสริมและ สินค้าอุปโภคบริโภค และในโอกาสต่อๆไปจะมี ผลิตภัณฑ์ ที่จะเข้ามาทำการตลาดในเมืองไทยและทั่ว Southeast Asia เนี่ยอีกหลายกลุ่มอีกหลายรายการมากกว่านี้พี่ สมมตินะสมมติมีข้อโต้แย้ง สินค้ามีแค่นี้เหรอ เคยเจอไหม แล้วตอบไงอ่ะ เยอะยังไงมีแค่นี้ฮะ สินค้ามีแค่นี้เหรอ คือฟังอย่างนี้นะสินค้ามีแค่นี้เหรอบอกว่าณตอนนี้มี3กลุ่มหลักๆครับพี่ แล้ววันหนึ่งเนี่ยสินค้าอาจจะเพิ่มเป็น30 50เป็น100รายการเราโตไปพร้อมกับบริษัทโตพี่ว่ามันเจ๋งกว่าไหม คือคุณต้องพยายามพูดคำบวกๆแล้วให้เขาได้เขาได้เขาได้เขามีส่วนร่วม อะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้น แล้วที่นี่อีกเรื่องหนึ่งนะพี่ที่มันเจ๋งมากสมมติว่าเขาก็เคยผ่าน business มาแล้วนะแบรนด์อื่นเราก็เคยผ่านแบรนด์อื่นมาหนูไม่เคยเห็น แผนธุรกิจที่ไหน นะที่จะเรียบง่ายแล้วก็มีรายได้หลักๆถึง5ช่องทางเลยนะพี่ นี่เราพอมาถึงหน้านี้เราก็ edify ช่องทางการสร้างรายได้อันนี้พวกเราชำนาญการอยู่แล้วพวกเราก็ edify ไป นะ อย่าลงรายละเอียดเวลาสปอนเซอร์แต่ให้รู้ว่าเขาจะได้อะไรเขาจะได้อะไรเขาจะได้ช่องทางไหนบ้างอะไรแบบนี้นะ จนกระทั่งพอพูดถึงรายได้นะ เวลาคุณพูดเรื่องรายได้นะ เวลาพูดเรื่องตัวเลขเนี่ยนะ ชี้ให้เขาเห็นตัวเลขชัดๆ มันเป็นจิตวิทยานะพวกเรา และที่สำคัญที่สุดนะ นอกจากนั้นพี่นะ ทำธุรกิจไปมีรายได้หลากหลายช่องทางและที่สำคัญ ปีหนึ่งเนี่ยบริษัทเนี่ยดูแลเราพาเราไปพักผ่อนฟรีๆแบบนี้ทั้งไทยและเทศแบบนี้โดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยที่นี่ไม่ต้องจ่ายใช่ไหมฮะเวลาไปเทศ จ่ายไหมฮะ ไม่ต้องจ่ายเลย เนี่ยพี่หนูรู้นะว่าพี่เคยไปเที่ยวต่างประเทศแต่เวลาไปเที่ยวเนี่ย ไปเที่ยวฟรีกับจ่ายตังค์เนี่ยพี่ว่าไหนมัน work กว่ากันนะ ที่นี่จัดให้ฟรีๆเต็มๆเลยพี่ 3-4 ทริปต่อครั้งต่อปี เนี่ยสำคัญที่สุดนะพี่ เราไปเที่ยวกับคนที่ คิดแบบเดียวกัน คนที่มีวิสัยทัศน์ mindset แบบเดียวกัน ไปเที่ยวฟรีไปเที่ยวกับคนที่มีอุดมการณ์มีความสุขเหมือนกันเนี่ยพี่ว่ามันเจ๋งไหม อะไรแบบนี้นะแล้วหลังจากนั้นนี่คือไม่ต้องลงรายละเอียดนะนี่คือตำแหน่ง นะนี่คือตำแหน่งรายได้ของผู้ประสบความสำเร็จในอินเดียนะแล้วตอนนี้ ในทั้งหมดนี้นะพี่ มีจนเกือบ ตอนนี้นะเปิดมาเพียงแค่2 ปีนะมีจนเกือบทะลุตำแหน่งสุดท้ายแล้ว แล้ววันหนึ่งเนี่ยสถิติมีไว้ทำลายนะพี่ นะ2 ปีเนี่ยเกือบจะทะลุไอ้ตำแหน่งท้ายๆนี้แล้วเนี่ยถ้า2 ปีเราสามารถ พี่กับหนูเนี่ยสามารถอยู่ในตำแหน่งท้ายๆแบบนี้เจ๋งไหมพี่ เอาไหมพี่ เอาไหมพี่ สำคัญที่สุด วันนี้ให้พี่สบายใจได้เลยนะต่อให้เขาไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ไม่เคยทำธุรกิจ network มาก่อนที่นี่เรามี partner ในการสนับสนุนความสำเร็จเรามีบริษัทเรามีทีมและเรามีระบบ ที่ออกแบบมาให้ใครๆก็สามารถประสบความสำเร็จได้ นะคนไม่มีประสบการณ์อย่างพี่และหนูถ้าเขาไม่มีประสบการณ์เราก็ไม่มีประสบการณ์นะอย่าลืมนะ เราอาจจะ แฉลบไปที่อื่นนิดๆหน่อยๆหรือถ้าเกิดเขาเคยมีประสบการณ์แล้วก็เคยมีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆแต่เราไม่เคยเจอระบบแบบมืออาชีพแบบนี้ถ้ามีระบบมีทีมสนับสนุนทำให้เรานะทำให้พี่และหนูทำให้พี่และผมเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จนะ และได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการแบบนี้พี่เอาไหมพี่ สังเกตคำพูดของคุณหมอนะแรกๆคุณหมอจะพูดว่าสนชอบโอเคแต่พอท้ายๆเอาไหมพี่ คือถ้าพูดมาตั้งนานแล้วคุณไม่ปิดการขายพูดทำเพื่อ จริงหรือจริง พูดท้ายๆคุณต้องปิดการขาย นะ แล้วไม่พอแค่นี้นะพี่ เรายังมีระบบคอร์สแคมป์สนับสนุนความสำเร็จทั้งออฟไลน์และออนไลน์ แบบว่ามีความถนัดแบบไหนเราสามารถที่สำเร็จที่นี่ไปด้วยกัน อีกครั้งหนึ่งพี่ชัดๆเอาไหมครับ พอเอาปุ๊บนะถ้าเป็นออฟไลน์ต้องกรอกไปสมัครหรือว่าคีย์ตอนนั้นเลย โอเคเลยพี่ขอบัตรประชาชนครับพี่ คีย์เลยนะ สมมติว่าเรามีไซส์ธุรกิจ2ไซส์ให้เลือกไซส์ S กับไซส์ L มืออาชีพระดับพี่เนี่ย มืออาชีพระดับพี่นะ คือศักยภาพระดับพี่ ไซส์ S กับไซส์ L พี่ว่าไซส์ไหนเหมาะกับพี่ เราต้องชมเขาก่อนไง ถ้าเราไม่ชม พี่ลองก่อนไหมอะ ลองกับใครลองกับมึงเหรอ ไม่ต้องลอง ศักยภาพระดับพี่ เลือกไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่เนี่ยพี่ว่าไซส์ไหนเหมาะกับพี่ แสดงความยินดีด้วยครับพี่ จบแล้วปิดการขาย อยากสปอนเซอร์ทางออนไลน์ออฟไลน์ แบบนี้ได้ไหม วันแรก คือพวกเราเชื่อไหมวันแรกๆคุณหมอก็แบบ ตอนแรกๆนะนี่อันนี้เล่าความจริงนะคือไม่เคยเปิดเผยที่ใดๆมาก่อนนะคือแค่พูดหลายครั้งแค่นั้นเองนะ ตอนสปอนเซอร์เพื่อนเราก็ด้วยความตื่นเต้นนะพอถูกสปอนเซอร์แล้วเราก็สปอนเซอร์เพื่อนกัน คุยไปคุยมานะ เราก็เห็นเพื่อนเรามันเกาหัว เราก็คุยกันภาษาเพื่อนนะ มึงงงไหม เพื่อนมึงงงไหม เพื่อนมันก็บอกว่า ก็กูก็งงนะ ไม่งงยังไงขนาดกูพูดกูยังงงเลย คือพูดไปก็วนมาพูดไปก็วนมา อันนี้ถามแล้วก็ถามอีก เพื่อนมึงงงไหม เพื่อนมันบอกกูก็งง กูก็งงนะ แต่งงไม่งงไม่เป็นไรหรอกสมัครไหมกูก็สมัครงงนะ คืออันนี้เพื่อนมันก็เอาแต่ถ้าเกิดเราเป็นมืออาชีพอย่างที่ยกตัวอย่างให้พวกเราฟังแบบนี้ พวกเราว่าดีหรือดีเยี่ยม สำคัญคุณหมอเชื่อมั่นพวกเรา คุณหมอเชื่อมั่นพวกเราว่ายิ่งมันมีคู่มือแบบนี้ และเรา pass skill เราสอนเราส่งต่อให้ downline เราใช้แฟ้มเป็นแบบนี้ เชื่อเถอะผ่านไป1 เดือน2 เดือนทีมงานเราจะเป็นแบบ professional ทุกคนเลย และ ใช้ได้หมด